สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามครับ ตอนนี้เป็นบรรยากาศประมาณสักเกือบจะหกโมงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศภายในวัดกัน วันนี้ผมเจาะจงมาตอนช่วงมืดๆเย็นๆนะครับ เพราะว่าวัดที่นี่นี่ เวลากลางคืนนี่เขาจะประดับไฟแบบสวยงามมากเลย เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระทำบุญกัน จริงวัดนี้ผมมาหลายครั้งแล้วนะแต่มาช่วงเช้า บางทีก็มากลางคืน วันนี้เจาะจงมาช่วงกลางคืน กลางคืนจะสวยงามมากครับ บริเวณพระอุโบสถที่นี่จะมีความสวยสดงดงามมากเลยครับ โดยเฉพาะเวลากลางคืนนี่เขาจะมีเปิดไฟ จะเป็นเหมือนสีเหลืองทองอร่ามตาเลยนะครับ พอเปิดไฟกลางคืนจะสวยงาม ผมเลยชอบมาตอนช่วงเวลากลางคืนมากเป็นพิเศษ วันนี้ตอนคืนก็จะมีคนมา มานั่งสวดมนต์กันช่วงกลางคืนด้วยนะครับ ช่วงทำวัตรเย็นนะครับ พระเขาจะสวดอยู่ภายในแล้วก็มีประชาชนก็จะมานั่งบริเวณรอบๆนะครับ มาพร้อมสวดมนต์กันด้วย จุดทางซ้ายมือของพระอุโบสถนะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปอนุสาวรีย์สมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้านะครับ เดี๋ยวเรามากราบไหว้สักการะพระองค์กัน นี่ก็เป็นพระคาถาบูชาสมเด็จพระปิยมหาราชรัชกาลที่ห้านะครับ ก็มีคนนำของมาถวายพระองค์ท่านด้วยนะครับ เราก็มากราบสักการะขอพรแล้วก็สำนึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านกันนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมบนบริเวณพระอุโบสถกันนะครับ ใกล้ๆ เนี่ยครับ พอตอนกลางคืนนี่บรรยากาศจะสวยงามมากเลย เขาจะแบบจะติดไฟดวงๆครับ ดูสวยจริงๆเลยครับ เป็นวัดที่ว่าผมชอบมาชอบมากลางคืนมากๆเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปชม บริเวณรอบๆพระอุโบสถกันครับ จะเป็นลวดลายฝาผนังเหมือนก็เป็น รูปของเทวดานะครับ บริเวณล้อมรอบ แล้วก็เป็นรูปของดอกไม้ต่างๆนะครับ ดูแบบวิจิตร วิจิตรการตามากๆเลย บางทีก็จะเห็น คนแบบใส่ชุดไทยนะครับ มาถ่ายรูปที่นี่กันเยอะมากเลย ตรงนี้ก็จะเป็นช้างนะครับ ช้างสำริด ก็มีคนมาเที่ยวกันที่นี่นะครับ ช่วงเย็นๆ หัวค่ำหัวค่ำนี้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะบรรยากาศกลางคืนนี่จะสวย จะมีกลองด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมภายในกันนะครับ ก็จะมีพระปางต่างๆนะครับ บริเวณรอบๆองค์พระเจดีย์ ตอนนี้ผมก็เดินออกมาตรงบริเวณรอบนอกแล้วนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือบรรยากาศภายในวัดราชบพิธสถิตมหาสีมารามนะครับ ในบรรยากาศกลางคืน ขอขอบคุณที่ติดตามชมสวัสดีครับ